ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาใช้ Gemini กันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องล็อกอิน Gemini ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไปที่ Google Search แล้วก็ล็อกอินได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า Gemini เข้าไปนะครับ google dot com นะครับ เราก็จะล็อกอินเข้าไปนะครับ ด้วย Gmail ของเรานะครับ พอเข้าสู่หน้า Gemini แล้วนะครับ เราก็ทักทายเขาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราทักทายเขาเสร็จแล้วเราก็พูดคุยกับเขานะครับ ผมอยากรู้ว่า Gemini นี้มันสามารถสร้างสร้างภาพนะครับ สร้างภาพหรือ generate ภาพได้เหมือน Ai ChatGPT ไหมนะครับ ผมก็เลยลองทดสอบดูนะครับ ปรากฏว่าทำได้นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ทักทายปกตินะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหม ผมก็คุณสามารถสร้างรูปได้ไหมครับ สร้างรูปอะไรดีครับ รูปการ์ตูนสัตว์ อ่า สิ่งที่ผมได้มานะครับ นะครับ มันก็เป็นการ์ตูนแบบนี้นะครับ ผมก็โหลดไว้นะครับ พอได้มาแล้วก็โหลดไว้นะครับ อยากให้ทำให้อีกนะครับ โอ้ พิมพ์ขอบคุณเขาก่อน สุดยอดครับ ขอบคุณมากครับผม อ่า ทีนี้พอขอบคุณเขาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูเลยว่า เจ้า Gemini ตัวนี้สามารถทำได้จริงอีกไหม ทำภาพอื่นๆได้อีกไหมนะครับ ผมอยากให้ทำภาพสัตว์ทะเล อ่า อยากให้ทำ อยากให้ช่วยอีกครับ อ่า อยากให้ช่วยอีกครับ ช่วยสร้างภาพการ์ตูนรูปสัตว์ทะเล อ่า สัตว์ทะเลนะครับ ให้หน่อยครับ สิบ ชนิด อ่า ลองดู สิบ ชนิดดูนะครับ ใน หนึ่ง แผ่น โอเคนะครับ อ่ะ ผมลองใส่คำนี้เข้าไป ไม่รู้ว่าจะออกมาทะหน่อย โอ้โห ผมพิมพ์ไม่หมดเลยนะครับ ผมลืมพิมพ์คำว่าทะเลเข้าไป รูปสัตว์ทะว่างั้นนะครับ อ่า สัตว์ทะเลครับ แสดงว่า Ai ตัวนี้ฉลาดครับ ฉลาดมาก สามารถทำได้เลยนะครับว่า เออ ตัวนี้ นี่ครับ สามารถโหลดทิ้งไว้เลยนะครับ โหลดไว้ อ่า ก็ได้รูปกุ้ง ได้รูปกุ้ง รูปปู รูปม้าน้ำ รูปปลานิโมนะครับ รูปปลานิโม รูปปลาโลมา ตัวปลาโลมา ม้าน้ำนะครับ ทีนี้นะ อ่ะ อยากเยี่ยมครับ อ่ะ พิมพ์ก่อนเยี่ยมครับ อยาก ให้ สร้าง รูป ผลไม้ จำนวน สิบสอง ชนิด ในหนึ่ง หน้า โดย มี ดูผมนะครับ มี ภาษา อังกฤษ ประกอบด้วย กับภาพ อ่าดูนะครับผมใส่ คำสั่งเข้าไปอย่างนี้ นะครับมันจะสร้างได้ไหม ดูนะครับว่า Gemini ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ Flash นะครับ ผมก็ลองทดสอบใช้ดูอยู่ ตอนนี้ก็คือเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นะครับว่าเจ้า Gemini ตัวนี้เนี่ยสามารถทำได้ไหม เห็นไหมครับเนี่ย สามารถ generate ออกมาเป็นภาพได้เลยมีตัวประกอบได้ด้วย มีภาษาอังกฤษประกอบด้วยนะครับ Strawberry อ่า ตัวนี้นะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นสตรอเบอรี่ไหมครับ บางตัวผิดนะครับพวกเราก็ดูเอา นะครับ ตัวนี้ ตัว banana ไม่มีนะครับ อ่าตัวนี้ banana อ่า พวกเราดูเอานะครับว่ามันถูกไหมไม่ถูกเราก็ ไปแก้ไขนะครับไปแก้ไขตามภาพเอา ให้ดูเอาด้วยนะครับไม่ใช่ว่า generate ออกมาแล้ว อ่า ได้ภาพมาแล้วเอาไปใช้เลยไม่ได้นะครับ ภาษา อังกฤษ ไม่ ถูกครับอ่า โอเค เขาบอกว่าตัวนี้ค่อยถูกนะครับเนี่ย อ่า เขาบอกว่าคุณพอจะบอกได้ไหม ข้างบนถูกทุกตัวโอเคเราจะบอกเขานะครับว่า ข้างบน ข้าง บน ถูก ทุก ตัว อยาก ได้ ภาพ ตาม ชื่อ ผลไม้ ข้างบนครับ ผลไม้ ตามชื่อผลไม้ข้างบน พร้อม ภาษาอังกฤษอ่ะลองดูนะครับ จะออกมาแนวไหน อ่าเขาจะสร้างภาพนะครับ เป็นแนวไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าข้างบนถูก นะครับนี่เห็นไหมครับ โอเค <laughs> ดูครับว่าถูกไหมนะครับ ยังไม่ถูกเท่าไหร่เราก็ดูเอาแอปเปิลสตรอเบอรี่มันสลับกับกล้วยเห็นไหมครับ นะครับ orange ดูครับมันสลับกันเราค่อยไปประกอบเอานะครับแสดงว่า AI ยัง ยังไม่สมบูรณ์นะครับบางตัว coconut นะครับ coconut ก็สะกดภาษาไม่ถูกนะครับ เลมอนก็ยังไม่ถูกนะครับเห็นไหมครับ อ่าก็ไป ไปเขาเรียกว่าอะไรนะครับไป นำภาพไปใช้เอานะครับเลือกภาพไปใช้แล้วก็ไปทำให้ถูกต้องเอา นะครับ ก็ถือว่าเป็น AI ที่ใช้ได้ครับในการสร้างภาพสร้างภาพได้สวยด้วยนะ นะครับก็ยังชอบเลย นะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้า คลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับให้ผมได้ทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
หากท่านผู้ชมผู้ฟังดูแล้วชอบใจก็ฝากสนับสนุนเราง่ายๆ ด้วยการกด Like กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหรือไม่ก็เคาะกระดิ่งรัวๆ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ